โต๊ะเบอร์หกครับ จ่ายคนละครึ่งครับ
ได้ค่ะ ของคุณแพนด้าสี่สิบเจ็ดบาทนะ
ครับ อันนี้ครับร้านปังกะโหลกก็จะมี คิว อาร์ code เอาไว้สั่งอาหาร เดี๋ยวลองส่องดูนะ ส่อง คิว อาร์ code ปั๊บเข้าไปที่เว็บ ขึ้น ว่าเราโต๊ะเบอร์หกเนี่ย เราสั่งอะไรไปบ้าง อืม ก็สามารถที่จะเลือกเมนู แล้วก็สั่งอาหารได้เลย ดูรายละเอียด นี่ออกบิลได้เลยนะเนี่ย แล้วก็ จ่ายเงิน แต่ว่าตอนนี้เขาให้ไปจ่ายที่ เคาน์เตอร์ก่อนนะครับ
ใช่ มันของร้านมันซับซ้อนนะคะพวกเมนูอาหารพวกอะไรเงี้ยมันเลือกเครื่องเคียงมันเยอะ
เออ แล้วมีท็อปปิ้ง มีเครื่องเคียง
ได้แบบพวก Grab LINE MAN ก็จะมีเลือกข้างในได้
ฮะ
เจ้าเนี้ยถือว่าใกล้เคียงสุด
ใกล้เคียงสุดเออ
แต่หน้าตาเขายังไม่สวยอะค่ะ
ครับ อืม
รอรอ
อัน อันนี้เขาคิดเราเป็นค่าเช่าไหมหรือว่า
ค่าเช่าครับ
ค่าเช่าเราก็จ่ายรายเดือนไปเท่าไหร่ก็ว่าไป
ได้ ใช่ครับ
อืม ก็ ก็อาจจะดีถ้าแทนกระดาษก็ไม่ประหยัดกระดาษ
ดีค่ะดีไม่เสียเวลาเวลามานั่งคีย์ออเดอร์ด้วย
ใช่ไหมมันก็ขึ้นนี่เลยใช่ป่ะ
แยกครัวเลยเลยค่ะแต่ละคนเลย
แยกตัว
ก็สามสี่ครัวก็แยกกันไปหมดเลยเขียนออเดอร์ใครออเดอร์มันเลย
อ๋อ อ๋อเหรอ
ขนมน้ำ สเต็กข้าวอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อแปลว่าทุกคนก็ต้องมีจอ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 ของตัวเอง
ใช่ใช่
แล้วมันก็เด้งมาโต๊ะไหนแล้วก็ทำแล้วก็เสิร์ฟ
ใช่
เอ้ย อย่างนี้ดีดี นะฮะ เมนูอาหารเขาใช้แบบ คิว อาร์ code มันก็ดูทันสมัยดี แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ย ลูกค้าเนาะทุกคนก็มีมือถือกันหมดละ นะมีมือถืออย่างนี้กันหมดละเพราะนั้นส่อง คิว อาร์ code แล้วก็สั่งได้เลย ดังนั้นที่เหลือมันก็อยู่ที่ซอฟต์แวร์ละว่าเราจะออกแบบยังไง ที่ร้านต้องบอกว่ามันก็มีอยู่หลายเจ้าที่ทำลักษณะอย่างนี้นะ แต่ว่าไอ้เจ้าที่เขาเลือกเนี่ยเป็นเจ้าที่ เอ่อมีสามารถรองรับออเดอร์ที่มันซับซ้อนได้ แต่ว่ารูปรูปภาพหน้าตาเว็บก็ยังไม่ค่อยสวย อะไรประมาณนี้